ศึกชูเจริญมวยไทยที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับพฤหัสบดีที่ 2 มิถุนายน 2559 โดยชูเจริญระวีอารามวงศ์ครับจัด ยอดเก็บได้ 815,380 บาทชาวต่างชาติ 146 คนครับ นี่เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของมุมแดงก็คือคมพยัคฆ์ตี๋เมืองเลย พบกับทางด้านของน้ำเงินชนะชัย PK แสนชัยมวยไทยยิม ปล่อยตัวมาในยกที่ 3 เลยนะครับ ความได้เปรียบนี่ยังคู่ขี้สูสีอยู่ครับชนะชัยก็ถือว่าเป็น สีเสื้อใหญ่ครับค่ายดังครับ คมพยัคฆ์ฟอร์มล่าสุดนี่เอาชนะรัฐประหารเกียรติพลทิพย์มานะครับแล้วก็มาชนะคะแนนสานิตสุวิทย์ยิมครับส่วนชนะชัยครับ เอาชนะน้องยก 4 นาคาเล็กต่อแก้วกัลยามาที่ราชดำเนิน หายไปนานนะครับ3 เดือนมีครับ กรรมการชัยยุทธขำนเรศกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับโอ้โหปล่อยตัวมาก็เลื้อยลัดฟัดตีเข่ากันครับ ตั้งแขนและแทงเข่าขวาครับชนะชัยดึงมาแล้วก็ฟันศอกขวาครับเสียบซ้ายครับเจอแข้งซ้ายของคมพยัคฆ์ คมพยัคฆ์นี่ถึงตัวตลอดครับ แทงเข่าซ้ายครับ พยายามจะต่อยหมัดเจอเข่าซ้ายเข้าหลวมไปหน่อยครับฟันศอกขวาครับชนะชัยครับ โอ้โหเสียบขวาสวยครับฟันศอก โอ้เอาละครับเจอแข้งซ้ายของคมพยัคฆ์ไม่ยอมเหมือนกันครับทางด้านของคมพยัคฆ์ เดินต่อครับชนะชัย ล็อกมาเสียบขวาครับ เสียบขวาไปครับแม่จังหวะดึงจังหวะกระชากทำได้ดีครับคมพยัคฆ์ตี๋เมืองเลยครับ ไปซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด99นะครับ เอาละครับตีเข่าขวาเสียบขวาครับ โอ้กระชากมาแล้วตีขวาคมพยัคฆ์เด้งตีซ้ายครับ หมดยกที่3ครับโอ้โหใส่กันไม่หยุดครับ ส่งถึงมุมเลยครับทางด้านของคมพยัคฆ์ มวยคู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนัก122 ปอนด์ครับเอาละครับเสียแขกมาแล้วครับ ตลาดหลักทรัพย์นี้ยังคู่ขี้ใกล้เคียงนะครับ แข้งขวาครับเจอกำปั้นขวาของชนะชัย ล็อกตีเข่าซ้ายครับชนะชัยครับ สอดในได้ครับคมพยัคฆ์ตีเข่าขวาครับเจอศอกของชนะชัย เสียบซ้ายครับคมพยัคฆ์เสียบซ้ายไปครับเจอขวาของชนะชัยครับ หาเหลี่ยมตีครับหาเหลี่ยมตีสอดในไม่ได้ครับคมพยัคฆ์อ้าวสอดไม่ได้เด้งตีครับแม่กลายเป็นหงายท้องไปเลยครับ ลุกขึ้นมาสู้ต่อครับ ขยับเข้าหาครับชนะชัยแข้งซ้ายปลายเท้าโอ้โหเจอแข้งขวาของ ชนะชัยครับคมพยัคฆ์ ตีขวามาครับคมพยัคฆ์ แม่บิดมาแล้วแทงขวาสวยครับคมพยัคฆ์ ตีขวาอัดเข้ามาครับชนะชัยโต้ด้วยซ้ายครับ แข้งซ้ายโอ้ซ้ายและคาไว้ชนะชัยยังไงครับยังไงอาจเจอเข่าซ้ายของคมพยัคฆ์ แม่ชุดนี้ทางด้านของคมพยัคฆ์ทำได้ดีครับ เดินครับแข้งซ้ายเจอเข่าซ้ายของชนะชัยครับคมพยัคฆ์ตีเข่าซ้าย เสียบขวาครับชนะชัยครับ คมพยัคฆ์ตีซ้ายตีซ้ายครับ ชักจะอ่อนแรงลงไปทั้งคู่ครับ เดินครับชนะชัยโอ้เจอเข่าขวาครับเข่าขวาสู้ครับ เข่าแรกเข่าขวางไว้แทงซ้ายครับ เจอเข่าซ้ายของชนะชัยครับ กรรมการแยก สั่งลุยอู้หูเสียบขวาสวยครับคมพยัคฆ์แต่ว่าชนะชัยก็โต้คืนด้วยขวาครับ ขวางด้วยขวาอีกทีหนึ่งครับให้คมพยัคฆ์ตีลำบาก ยังไม่หยุดแต่เพียงเท่านั้นครับเดินลุยครับเจอแข้งขวาของคมพยัคฆ์ ชักจะเริ่มอ่อนแรงลงไปครับชนะชัย กรรมการชัยยุทธครับแยกออกมา ล็อกตีขวาครับแต่ว่า ขาไปอ่อนซะ ทรงชักจะไม่สวยแล้วครับ แต่ว่ายังมีลูกขยันอยู่ครับยังมีลูกขยันมีลูกพยายาม เหวี่ยงมา แข้งขวาเจอขวาของคมพยัคฆ์ ตีขวาครับคมพยัคฆ์ เดินครับชนะชัยครับถีบขวาไปหมดยกที่4ครับ ค่อยๆกินไปทีละนิดทีละนิดครับความได้เปรียบในยกสุดท้ายอยู่ที่ทางด้านของคมพยัคฆ์ตี๋เมืองเลยครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด99ของเสี่ยตี แข้งขวาครับคมพยัคฆ์โอ้โหเอา แม่เกือบขาอ่อนเอากระชากมาตีเข่าซ้ายได้ ลุย แทบจะวิ่งแล้วครับ แทบจะวิ่งแล้วครับตีเข่าขวาครับตีเข่าขวาครับชนะชัยตีเข่าขวาครับอัดเข้าไปครับ กรรมการชัยยุทธคำนเรศครับแยกออกมาครับหันไปมองทีมงานครับชนะชัย เจอเข่าขวาของคมพยัคฆ์ชนะชัยก็พยายามโต้ครับดูดีคู่ขี้ครับ แบบที่คมพยัคฆ์ดูได้เปรียบเล็กๆ พยายามจะเตะตัดขาครับ ไม่ได้อีก กรรมการแยกออกมาครับ ก็หายไปนานแล้วครับปัญหาก็น่าจะอยู่ตรงนั้นครับ แต่ว่าทัศนคติในการชกดีมากครับชนะชัยครับ ไม่เอาเปรียบคนดูไม่เอาเปรียบคนจัดแต่ว่าเจอเข่าซ้ายของคมพยัคฆ์ กองเชียร์บนล็อกเสื้อเขียวและชูกำปั้นแล้วครับ เอาละครับชูกำปั้นก็จัดให้ครับ จะมาสวยเมื่อสายหรือเปล่าเจอแข้งซ้ายของคมพยัคฆ์ เดินครับ ไม่แลกแล้วครับคมพยัคฆ์แข้งซ้ายแข้งขวาก็ได้ กรรมการชัยยุทธแยกออกมา กองเชียร์น้ำเงินหายไปเยอะแล้วครับ สงสัยจะเดินไปจ่ายตังค์ครับ ตีกลองเชิด ช่วงท้ายๆแล้วครับตอนนี้ นับถอยหลังแล้วครับ หมดยกสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหค่อยๆกินไปทีละนิดกินไปทีละนิดแล้วก็ แซงไปเลยครับคมพยัคฆ์ตี๋เมืองเลยครับเรียกว่าพาหน้าเสือแล้วครับแบบนี้ กรรมการชัยยุทธขำนเรศครับรวบรวมคะแนนครับ แล้วก็ชูมือไปที่ทางด้านของคมพยัคฆ์ตี๋เมืองเลยครับได้รับการชูมือเหนือชัยชนะ ขอไปครับชนะชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ